นักสืบสกินแคร์
เธอคือใคร
skincare สำหรับดิฉัน คือการบำรุงผิวหน้าแบบคนชั้นสูงค่ะ
ตอนนี้ชอบใช้ของไฟ พี เอช เอ ค่ะ
โอ้
ไฟโปรไบโอติกค่ะ The Niacinamide Overnight Gel Mask
ก็คือเป็นสาวกไฟเลยใช้หลายตัวจากแบรนด์นี้
ดิฉันคือสตรีหมายเลขหนึ่งค่ะ เคยมีลูกแล้วค่ะ
หลอกฉันไม่ได้หรอกนะ ใครวะ บอกเลยว่าเทปที่แล้วก็ทำไว้ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะไม่ปังไม่เปรี้ยงเป๊ะโชะแต่ว่าก็ได้พูดชื่อมาทั้งสองคน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
จอยมาก
คืออิงอะว่าเป็นความผิดอิงเองแหละที่ไปสกัดพี่อ๋องเทปที่แล้วนะครับเทปนี้อิงจะปล่อยเลยอิงจะไปละ
ครับ อือหืออือหือ อย่าเพิ่งไปสิ
อ่ะแต่เดี๋ยววันนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
มั่นใจไม่มาก เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่า skincare ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เทปที่แล้วอะถือว่ายาก่มากเทปนี้ก็จะพยายามให้เต็มที่
ใช โอเคครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่อ๋องเนี่ยมี skincare โปรดอะไรแบบขอถ้าเลือกหนึ่งตัวตัวที่ชอบที่สุดคืออะไร
วิ มีเยอะมากเลยอะเอาตัวที่ตอนนี้ชอบแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดแล้วกันนะ
อ่ะฮะ ครับ
ก็คือ Clarins Double Serum
โอ้ตัวนี้ก็คือตำนานสุด
แกคือหนึ่งนะมันใช้ง่ายซึมเร็วดีไม่เหนอะหนะคือทุกอย่างดี
ๆอ่า ตัวนี้เขาจะใช้สารสกัดแบบ botanical หลายอย่างเนอะเป็นสารสกัดจากพืชก็จะช่วยทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นอิ่มฟูมากขึ้นนะครับ
เออ ใช่ถูกต้อง
อ่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบคน request ให้พูดถึงเยอะมากเลยนะบนนี้นะครับ
love มาก Double Serum love มากแต่ราคาก็คือไม่ได้น่า
<laughs>
love เท่าไหร่
ไม่ไม่ ไม่ได้น่ารัก
ใช่แต่ก็ต้องลงทุน
<laughs> ใช่อ่ะ
พอปลื้มเป็นคนถูกป้ายยาง่ายมากเพราะว่าเชื่อคนง่าย ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเราชอบลอง
อ่ะฮะ
อะไรที่ดีก็ใช้ต่ออะไรไม่ดีก็
อืม
ส่งต่อให้แฟน
อ่ะ <laughs> จึงต่อยแฟน
ใช่เพราะอยู่บ้านเดียวกันไง
อ่ะปริศนามาแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอพร้อม
<laughs> เธอคือใคร
พร้อมหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ชะนีเหรอ
อุ๊ยก่อนอื่นคุณนิยาม skincare ของคุณว่าอย่างไรครับ
skincare สำหรับดิฉัน คือการบำรุงผิวหน้า แบบ คนชั้นสูงค่ะ
เขาเป็นไฮโซเหรอ
ชนชั้นสูงชั้นไหนอะ skincare ตัวโปรดของคุณตอนนี้คืออะไรคะ
ตอนนี้ชอบใช้ของไฟ
อ๋อ Fine เป็นแบรนด์ไทย
Off อ่า fine
อ๋อใช้ตัวไหนของ Fine บ้างเหรอครับ
ใช้ตัวที่เป็น พี เอช เอ ค่ะ
โอ้ พี เอช เอ เป็นตัวใหม่เขาเพิ่งออกมาเดือนที่แล้วเลยแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์
หรอ
niche มากนะ
พี เอช เอ หรอ
ใช่คนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้ต้องเป็นอิน skincare มากๆเราต้องอยู่ในวงการรู้ลึกเลย
ทำไมถึงชอบยี่ห้อ Fine
นี่รู้สึกว่าราคาจับต้องได้ไม่มีน้ำหอมด้วยมันจะเหมือนมีอะไรมาเคลือบหน้าหรือเหมือนมาสก์ไปเลยอะค่ะหน้าเราตึงมากตื่นเช้ามาเราไปล้างหน้าหน้าเราจะนุ่มมาก
นุ่มขนาดไหนหรอ
น่าจะนุ่มกว่าหน้าพี่อ๋อง
ว้าว
หล่อนกล้ามากเลยนะ มันไม่มีอะไรที่จะนุ่มกว่าหน้าฉันหรอก ใช่ฉันหน้าด้าน
นอกจากไฟล์ พี เอช เอ แล้วใช้อะไรอีกครับ
เอ่อมันจะมีไฟล์ที่เป็นตัว probiotic ค่ะอะไรนะน่าจะเป็นสูตรเก่า
ก็คือเป็นสาวกไฟล์เลยใช้หลายตัวจากแบรนด์นี้
ใช่ จริงๆ ได้ได้ลองเริ่มใช้จากตัวไฟล์ตัวนี้ก่อนนะคะ Skin Barrier ตัวนี้ก่อน แล้วเขาก็ไม่ได้ผลิตแล้ว เขาเหมือนเปลี่ยนสูตรไปเป็น พี เอช เอ ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อยากรู้ว่ารู้จักแบรนด์นี้ได้ยังไงอ่ะ ใครเป็นคนป้ายยาเรามา
รีวิวใน Twitter ค่ะ
รีวิวใน Twitter
อ๋อ
เอ่อแล้วก็มี CeraVe ไหมคะ
อ๋อ CeraVe เธอถ้าเกิดคนใช้ CeraVe ต้องเป็นคนที่แบบ
ผิวแพ้ง่ายเหรอ
เออแพ้ง่ายนะ
ใช
เพ่ราะ CeraVe มันเป็น product
แบบเวชสำอางมาก
เออเวชสำอางอะไรอย่างเงี้ยหน้าแพ้ง่ายเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นผิวแบบลูกคุณหนูค่ะ
ๆอ๋อผิวขี้งอแง
ลูกคุณหนูนะคะ
โอเค
หนูอะไรอะหนูตะเภาหรือหนูบ้านหรือหนูท่อหรือ
หนูนา
หนูนา
หนึ่งธิดาโสพล
โอเค
อ๋อ โอเค
ทำไมถึงชอบตัวนี้ล่ะ มันเข้มข้นมากเลยนะ
คือเรารู้สึกว่าเวลาใช้แล้วมันถ้าเราต้องการอะไรที่มันแบบความชุ่มชื้น อันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์
อ่า
หน้าแห้งเหรอ
หน้าแห้ง
เพราะอะไรถึงหน้าแห้งอ่ะ
นอนแอร์มาค่ะน่าจะแบบเปิดแอร์ทุกวันอะไรเงี้ย
อ๋อ เปิดแอร์
แล้วล้างหน้าล่ะครับ มีอะไรใช้ล้างหน้าไหมครับ
อ่าล้างหน้าจะเป็นตัวการนิเย่ค่ะ
การนิเย
Garnier อ๋อ โอเค
อืม
อันนี้ อันนี้มี salicylic acid อันนี้ก็คือมีปัญหาสิวด้วยหรือเปล่าครับหรือ หรือมีปัญหาแบบอุดตันอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อันนี้ไปรีวิวให้เขาค่ะ
อ๋อ ไปรีวิวให้เขา
รีวิวให้เขา
แต่ว่าพอพอได้ลองใช้ก็ติดใจ เพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันมันชุ่มชื้นด้วยเวลาเราล้างเสร็จหน้าก็ยังแบบไม่ได้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม รีวิวให้เขาแสดงว่าต้องแบบเป็นบล็อกเกอร์เหรอเป็น
เธอดังเหรอ
อ่าเป็นลูกคุณหนูค่ะ
อ่ะแล้วนอกจาก cleanser แล้วเรามาใช้ cleansing อะไรด้วยไหมครับ
ใช้ของ Elite Care เพราะว่าเห็นเขาขายใน TikTok ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือเพราะว่าเป็นของคุณเอแคร์ด้วย
ของคุณเอแคลร์
ชอบตัวนี้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าราคาไม่แพง แล้วก็เป็น Pure Organic ด้วย แล้วก็ดูจากส่วนผสมแล้วก็น่าจะโอเคค่ะ
มีอะไรที่ใช้อีกไหมครับ นอกเหนือจากนี้
อ๋อ กันแดด Supergoop
Supergoop อันนี้เป็นกันแดดสัญชาติอเมริกัน
เธอเอาจริงป้าเขาเป็นคนเลือกแบบ Product แบบ niche มากอะมากคือแบบค่อนข้างแบบไม่ค่อย
มาก
mass เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆใช่ แล้วเขาดูต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งถึงจะรู้จักแบรนด์พวกนี้นะ
ใช่
มีพวกอ่า อันนี้เป็น Bio Oil
Bio Oil แสดงว่าเป็นคนผิวแห้ง
ใช่ค่ะ
เธอแห้งหรือเธอท้องอยู่ เธอเลยต้องทา Bio Oil ที่ท้องเหรอ
เคยมีลูกแล้วค่ะ ก็ก็ต้องใช้ Bio Oil ในการทาหน้าท้องไม่ให้มันแตกลาย
เคยมีลูกแล้ว
อ๋อเคยมีลูกแล้วใช้ cream ของแจ็คสันหวังด้วยเหรอคะ
คืออะไร
Embryolisse
อ๋อ Embryolisse นี่คือเป็นของแสงสำรองเคยใช้ตอนไปต่างประเทศแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ
อ๋อ
มัน cream มันเข้มข้นมากๆ แล้วก็ช่วยทำให้แบบหน้าเรามันมันไม่แตกอะไรเงี้ยไม่ไม่ลอก
แล้วช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้จริงๆมันมันใช้เป็นแบบเบส
อ๋อช่วยได้เนาะ จะหน้าเรายังสามารถรับ cream ได้
ยังรับได้อยู่
อ่ามีอะไรที่ใช้
แล้วก็มี
อ่ะมีอะไรอีก
อีกมีอะไรที่
มีมาร์คเหมือนกันเนาะมาร์คหน้ามีสองตัวเลยก็คือของไฟอีกเช่นเดียวกันค่ะเป็น The Niacinamide Overnight Gel Mask
วิธีการพูดเมื่อกี้มันชัดมาก
อืม หนา อีกตัวนึงอ่านว่ายี่ห้ออะไรแอปอิฟหรอ
ยังไม่รู้เหมือนกันอ่านว่าอะไร
แอปอิฟหรอยี่ห้ออะไรอ่ะ
อ่านว่าอับบิบไหม
อ๋ออบิบขอโทษค่ะ
หรือว่าไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีมันเป็น Rice Probiotic Overnight Mask Barrier Jelly
Barrier หรอเป็น barrier แบบปกป้องเป็นปราการผิวหรอ
ใช่คืออะไรที่มันเป็น probiotic อะเราจะอินกับ probiotic มากเลยอะเหมือนมันจะเป็นเกราะป้องกันหรือทำให้สภาพผิวมันน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างแรกคือเขาบอกว่าเขารีวิวการนิเย่
ใช่แสดงว่าเขาต้องเป็น influ ท่านหนึ่ง
เขาเขาต้องมีความเป็น influ ในตัว
เขาต้องมีความ influ มีความ เค โอ แอล อยู่
ใช่
แต่นะยี่ห้อไฟเนี่ย
อืม
ส่วนตัวไม่รู้จักเลย
อือหือ
เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ niche มาก
ใช่เขาต้องอิน
เขาไม่ได้ตามเทรนด์ไม่ได้ตามอะไรแล้วก็ไม่ได้แบบ luxury brand ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นด้วยเห็นด้วยเขาต้องอิน skincare มากๆเลยอ่ะ
ใช่
อ่ะมีชื่ออะไรที่โผล่มาในหัวตอนนี้บ้างไหม
นึกถึงแกงหิ้วหวี ฉันนึกถึงมิก
อุ้ย เป็นไปได้ วิธีการพูดเมื่อกี้เป็นไปได้
ใช่ ไม่รู้แหละแต่ดู niche มาก
อ่ะถ้างั้นเนี่ยเรามาเข้าช่วงสอบปากคำเราจะได้ได้ข้อมูลมากกว่านี้หน่อยนึง
ค่ะขอคำใบ้จากทีมงานจ้ะ
ฮะ
เกี่ยวอะไรกันน่ะ
ยากมาก
พิพิธาสองรูปแล้วก็แอมแมนดา
คุณเกี่ยวข้องอะไรกับคุณพิธาครับ
ดิฉันคือสตรีหมายเลขหนึ่งค่ะ
สตรีหมายเลขหนึ่งของอะไรครับ
ของพิธา
คุณทำอาชีพอะไรครับ
ขายบริการ
ไม่ใช่เอาดีๆ
ทำอาชีพอะไรคะ
ขายบริการจริงๆค่ะ
โกหก
โกหก อายุเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบกลาง
คุณมีลูกแล้วจริงๆเหรอ
ๆมีลูกแล้วตอนนี้ก็ยังท้องอยู่
ท้องลมท้องมารหรือท้องนอกมดลูก
ตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่ค่ะ
ตั้งครรภ์หรือไม่ได้เอ่ย แล้วเป็นอะไรกับอแมนดาออฟดัม
สวยเหมือนกัน
เราเคยเจอกันตามงานไหมครับ
เคยเจอค่ะ
คนทั่วไปรู้จักคุณในฐานะอะไรมากที่สุดครับ
สตรีหมายเลขหนึ่ง
คุณเคยออกรายการแข่งขันอะไรบ้างไหมครับ
เยอะมาก
รายการอะไรที่คุณแบบดังที่สุด
โอลิมปิก
เป็นนักกีฬาเหรอ
เป็นเมียนักกีฬา
เคยได้เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาอะไรไหมเอ่ย
ตอนเด็กๆได้อยู่
กีฬาอะไรจ๊ะ
วิ่งราว
ราวตากผ้าเหรอ
หมายถึงการจุ๊บ
มีแฟนไหมย่า
ไม่มีเลยค่ะ
สไปหรือเปล่า
เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้สูงมากสไปเพิ่งไปร่วมงานเดียวกับพิธามา งานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแมนสวง
เอ้า นี่คอยตามแล้วนะ
แล้วนางก็น่าจะไปงานที่ เอ็ม ยู ที แต่ถ้าคนที่ไปอ่ะ นัดนิสามณีไป
แล้วนัดก็อาจจะมาช่วยขายผลิตภัณฑ์ใหม่ของ
เอแคลร์แต่การพูดไม่เหมือนนัดอะเอ้ยแล้วก็ไม่เหมือนสไปด้วย
เอแคล ร์ การพูดไม่เหมือนไม่ ว้ายากแล้ว
แต่ถ้าถามว่าสตรีหมายเลขหนึ่งหรออันว่ามีสิทธิ์เป็นสไปสูงมาก
วันนี้เราจริงจังมาก
เนี่ย
เราแพ้ไม่ได้
พอรูปพิธาเสื้อแดงที่เป็นใส่ทักซิโดแล้วก็สูทสีแดงเนี่ย
อ่า
คือคุณพิธาไปไปหนังแมนสวง
ใช่
สูทสีน้ำเงิน มองไปทางผู้หญิงคนข้างหลังเขาใส่ชุดโพเอมเนาะน้ำตาลหรือเปล่า
เป็นไปได้
แต่เสียงอะถ้าเสียงผู้หญิงอะ ชิปมังแล้วมันจะเล็กกว่านี้
อ๋ออ๋อ
เนี่ยดูเป็นเส้นเสียงแบบ แอล จี บี ที คิว อะ
ใช่ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันอ่าหนึ่งน้ำตาล
สไปร์
สไปร์
ใครอีกอะจีน่า
น้ำตาลแต่เขาบอกเขาไม่ได้เดินนะน้ำตาลเดินน้ำตาลเดินฉันค่อนข้างอุ๊ยแต่ไม่มั่นใจแล้ว
น้ำตาลเดินป่ะ
<laughs> อ่ะถ้างั้นลดเหลือสไปร์กับจีน่าเหรอจีน่าจีน่าเดินนะจีน่าก็เดินนะ
จีน่าเดินแต่จีน่าไม่ได้ไปงานมันสวงสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าเป็นสไปร์คืออะไรรู้ป่ะ
จีน่าเดิน คือ
ยังท้องอยู่ด้วย
มีลูกแล้วตอนนี้ก็ยังท้องอยู่
ที่นางพูดอะ
อ๋อ ไม่มั่นใจแต่ฉันจะเชื่อเธอ
สไปร์บาบาบี
สไปร์บาบาเบ อุ้ย
ใช่ชัวร์มาก
จริงเหรอ
ชัวร์แล้ว
อุ้ย
ชัวร์เลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เธอหลอกฉันไม่ได้หรอกนะ ชัวร์มาก
อยากรู้แล้วเดินมาเลยได้ไหม ใส่อะไร ว้าย ทำไมมัน มันไม่ใช่รองเท้านี้อ่ะนางไม่ใส่รองเท้าแบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
แบบนึง ซาร่าเหรอ
แกก็จีหรอ
ก็จีได้ไหม รู้เลยอ่ะ
สไป
โอเคสไปสไปอ่ะสไป อุ้ยมันเป็นไปได้
สไปสไป
มันเป็นสไปได้เลย เอ๊ะ อะไรอะอะไร ใคร
ใครวะ
อะ
เร็วๆ
เชื่อนะ เชื่อนะ เก่งมาก เก่งมาก
เธอมันเลิศ
เก่งมากเก่งมาก
สไปร์บาบาบิค่ะ
คือฉันบอก
หล่อนมันเลิศ
คือฉันบอกแล้วว่าถ้าเอารูปพิธาขึ้นน่ะรู้แน่
เออ เออ
รู้
นอน
รู้
เลย
เพราะอยู่นี้มัน crazy
แต่ฉันเห็นงานแมนสวงไ
อ่า
ใช
งว่าเธอถ่ายรูป
่
อ๋อ
คู่กับเขาแล้วเธอก็ขึ
ใช้
น
เดี๋ยว่เราสรุปไปงานโพเอมหรือเปล่า
ฉัน love ไป
เห็นไหมงานโพเอมจริงๆ
เก่งมาก ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการสู่บ้านสกินแคร์ของเรานะคะ ขอบคุณมากเลยที่มารายการนี้นะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวหนึ่งครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะซาเฮ้เฮ้เบ้ฮะฮะเฮ้เบ้เบ้ อืม ไปรับไปเรื่อยตอบคำถามก็ไปรับไปเรื่อยเมื่อกี้
ตอบถามก็ไปเรื่อยลูกคุณหนูนี้คุณหนูแบบไหนคะ
ลูกคุณหนูปุ๊ก
เมื่อกี้คำใบ้อะไรที่ทำให้พี่อ๋องแบบว่าคนนี้แน่นอน
ฉันท้องอยู่ด้วย
ตอนนี้ก็ยังท้องอยู่
<laughs> แล้วสตรีหมายเลขหนึ่งอะคืออะไร
ความใฝ่ฝัน
เออ
ด้วยความที่เราเนี่ยชื่นชอบชื่นชมในคุณพิธามากเราก็เลยแบบว่าอยากจะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า เอ
อ๋
อะไรอย่างนี้
อ
อ
แล้วเราก็เพิ่งลงรูปที่เป็นรูปคู่กับคุณพิธาไปทั้งใน
อ่า
ไอจี ทั้งในเพจ เพจคือตอนนี้คนกดไลค์กว่า สี่หมื่น
วู้
ไลค์ซึ่ง
ตื่นมาตกใจ
อยู่ๆอยู่ๆก็ mass แล้วเราก็เลยแบบว่าอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่าจะเป็นแบบด้วยด้วยความที่ถ่ายคู่กับพิธาแหละอะไรเงี้ยคุณพิธาแหละก็เลยทำให้
เออ ใช่
mass นั่นแหละ
แต่เรามีความฝัน
เรามีความฝันแล้วเราได้บอกรักเขาแล้วด้วยนะ
ว้ายบอกว่าอะไร
บอกว่า ขอเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าเพิ่งหยุดนะแล้วก็บอกว่า
อืม เออ
รักมากนะคะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
เขาทำไง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับแค่
แล้วแค่นั้น
เขาบอกรักเราคืนไหมรักด้วย
นี้ เขาไม่รู้จัก
อ๋อเหรอ
เขาไม่รู้จัก
อ่ะเรามาพูดถึง skincare กันหน่อยดีกว่าครับที่ใช้เมื่อกี้คือใช้จริงหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช้จริงหมดเลย
แล้วซื้อเองด้วยใช่ไหมอืม
ซื้อเองซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ่าแล้วทำไมถึงชอบแบรนด์ไฟน์จังเลยครับ
เออมันดูนิชมากนะแกเอาฉัน
อืม
ไม่หนีสมันดังนะ
ยอมรับว่า
จริงๆถ้าคนอิน skincare จะรู้จักแต่ถ้าเกิดไม่รู้ไม่ได้อิน
อ่า
skincare ขนาดนั้นนะอาจจะไม่รู้จัก
เออเรายอมรับว่าเราไม่รู้จัก
อ๋ออ่ามันอาจจะไม่ได้ mass เนาะมันอาจจะไม่ได้
เออ
ใช่ใช
mass
เออ่
คือมันจริงๆมันก็มีขายใน Sephora นะ
อือหือ
อ่าใช
เออ่ จากส่วนผสมเราอาจจะตกเป็นทาสของการตลาดใน Twitter มั้งแล้วเขาเราเขาขึ้นมาบ่อยมากเลยไฟไม่ได้มีการแบบยากที่จะตัดสินใจซื้อมาเพราะมันไม่ได้
เออ เออเออเข้าใจ อ่า
อืม
แพงมากด้วย
อ่าอ่าเข้าใจ
แล้วก็รู้สึกว่า packaging เอยส่วนผสมเอย
โอ้แต่แพ็กเกจจิ้งเมื่อกี้
มันดูเรียบหร
ดูน่าใช้มูาก
ใช่
ใช่ แล้วมันดีนะ มันเป็นแบรนด์ไทยด้วย
อ๋อฮะ
ก็เลยอยากจะสนับสนุนด้วยสำหรับแบรนด์ไทยดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่เห็นด้วยเหมือนกันเลยครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก่อนหน้าที่เราจะมาถึง routine อันเนี้ยเราเคยมีความผิดพลาดในการเลือกใช้หรือว่าในการใช้สีกินแคร์อะไรบ้างไหมครับ
ม มีเยอะมาก คืออย่างเมื่อก่อนเงี้ยเราอาจจะแบบว่าเคยทดลองใช้ตอนเด็กๆเราไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีเนาะเรา
อืม
อืม
ก็แบบว่าอันไหนที่เขาโฆษณา เราก็ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย พอซื้อมาเสร็จปุ๊บสิวก็ขึ้นเห่อะไปหมดแล้วนะมันอาจจะบวกกับ
อ่า
อืม
การที่เราเด็กด้วย มีฮอร์โมนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมันผสมกันหมดมันก็เลยอาจจะแบบว่าเห่อะ
อืม อ่
อ่า
สิวเห่อะเต็มหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
า
ตอนนี้มันยังเป็นรอยๆอยู่
อือหือ
ทีนี้เมื่อก่อนก็คือแบบไม่มีพื้นที่ของความเป็นปกติอะ
อ
ไม่มีผิวปกืติเลยก็คือ
ม
โหแสดงว่าเห่อะมากเลย
เป็นสิว
อ๋อเป็นคนที่
นะ
สิว
มีปัญหาสิว
เออ
สิวทางหน้าอาจจะด้วยฮอร์โมนด้วยแหละอย่างที่บอกไป
เยอะ อืมครับ
แล้วก็ใช้อะไรที่มันไม่ได้แก้ไข สุดท้ายก็ต้องเลเซอร์ เลเซอร์ก็อาจจะ
อืม
อืม
แก้ไขได้ มาถึงตอนนี้ก็ไม่ก็ไม่ได้ค่อยได้เป็นอะไรอย่าง
ระดับหนึ่ง
อ๋อ
เงี้ย
อืมแต่ลดนะเธอเพราะไฟไม่อที่ใช้อ่ะคือลดมากนี่อยากใช้ตามเลยพูดตรงๆด้วย packaging ด้วยอะไรอ่ะเธอมันดูแบบมันดูน่าใช้มาก
ครับ <laughs> เดินป้ายยาแล้วเหรอ
ตอนที่ฉันถ่ายรูปส่งไปให้ทีมงานอะ
อ่าฮะ
ฉันเหมือนหน้าม้า ฉันเหมือนกับเจ้าของแบรนด์หรืออะไรสักอย่างของแบรนด์ไฟ ซึ่งไม่ได้มีการจ้างนะคะคือ
เธอคือกรูฟี่ตัวจริง
ฉันฉันฉันใช้จริง แล้วก็ไม่ได้มีใครจ้าง
เออ
แล้วก็ไม่ไม่มีใครเคยให้ไฟมารีวิวอะไรอย่าง
อ่
อ่
เงี้ยคือ
า
า
คือศึกษาเองใช้เองก็ก็ก็ดูของพี่หลังกล่องของน้องอีเนี่ยแหละ
ครับ
อืม
เคยดูไหม
ไม่เคย จริงใจป่ะจริงใจ
คุณ <laughs> จริงจ้า
คือนี่จะบอกว่าถ้าอยากจะซื้ออะไรอ่ะมันมาดูของน้องได้
อ่าฮะเพราะน้องวิเคราะห์ละเอียดมาก
วิเคราะห์ละเอียดและส่วนผสมใดๆต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฉันต้องไปดูรายการน้องอิงบ้างแล้วเนี่ย
น่ารัก
ฉันกลายเป็นคนเอาเอาคนนึงเลยเนี่ยอายจังเลยอ่ะแล้วที่ชอบเรื่องของโปรไบโอติกเนี่ยเราชอบหรือเราเป็นโปรไบโอติก
เราอยากเป็นอ่ะ
เราอยากเป็นโปรไบโอติก
คือต้องบอกว่าอินมากทุกทุกสิ่งที่เป็นโปรไบโอติกแม้แต่กระทั่งการกิน
เออฮะ
คือไม่ใช่แค่ผิวเนาะคือผิวมันก็มีโปรไบโอติกแหละแต่ว่าการกินก็กินอีกนะเพราะกลัวเรื่องของลำไส้ไง
เออ ใช่ เออพอมีโปรไบโอติกมันดีนะ
อ่า
อืมมัน
อืมอืม
อืม
ช่วยหมดเลยเรื่องของสิวการนอนมันแล้วก็เลยแบบว่า
อ่า
อืมอืมอืม
เราอยากปรับสมดุลลำไส้ของเราก็เลย
อืม จ้ะ
อืม
กินโปรไบโอติก
แล้วมีเรื่องหัตถการด้วยไหมครับ
โบท็อกซ์ชามโบท็อกซ์ทุกเดือน
อ่า ฟิลทุกเดือนเกิน
ทุกเดือนเลยเหรอ
เกิน
เกินไปเหรอโอเค
เกิน
เกิดนิดนึง
ก็เมื่อไหร่ที่หมดฤทธิ์ก็ไปเลย
อ่า
เออหมดเลยก็ไปเลยสี่เดือน
หมดฤทธิ์ก็ไปเลยหรือว่าฟิลเลอร์ยังไม่มี
อ่าแล้วเธอไปเลเซอร์หนวดมาเธอเล่าสิเกิดอะไรขึ้น
คือตอนที่แบบว่าเรามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆหนวดเราด้วยความที่แบบฮอร์โมนเอยใดมันเขียว
มันเขีย
เราก็เลยไป
อ่า
ว
เลเซอร์หนวดทีนี้พอเลเซอร์ปุ๊บเนี่ยเขาใช้ความร้อนที่มันไม่ได้มากพอ
อ่า อ่าฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้ามากกว่านี้ มันจะ burn เพราะ
อ่าฮะ
อืม
ว่าแค่นี้มันก็จะ burn แล้ว
อ่า
พอใช้ความร้อนไม่มากพอสำหรับหนวดที่เป็นผู้ชายเนี่ย
ครับ
มันก็เลยทำให้หนวดมันไม่หลุดออกมา
อ๋อ
มันก็เลยขึ้นมาเป็นตอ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 ดำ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 
อู้
เออ
เต็มไปหมดเลยเวลาเราถูเวลาเราเห็นอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นตอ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 เหมือนเหมือนสิวเสี้ยนเต็มคางเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
อะไรเงี้ย ซึ่งมันต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าที่มันจะหลุดออกมาเอง
อ๋อครับ
เออ
แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องใช้หน้า
อืม
ตอนนั้นทำงานเป็น เอ อีบริษัทอีเวนต์
อืม
อ่าฮะ
ก็ต้องใช้หน้าไปเจอลูกค้านู่นนี่นั่นแต่งตัวสวยอะแต่ว่าตรงนี้เราเราเป็นแบบเป็นเป็นแบบตอตอ
โอ้ย เขียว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 ต่อต่อ
อืม
ตอหมดเลยดำดำเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเลเซอร์เอาไม่ออก แล้วเขาก็บอกว่าเอามากกว่านี้
สงสารนะแก
เออให้ความร้อนมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า
มันเป็นเพราะขนเราถูกไหม
ขนเราเป็นผู้ชาย
อิงว่าอาจจะเป็นที่เครื่องด้วยนะจริงๆแล้วอาจจะ
เออ
อืม
เป็นเครื่องแบบ ไอ พี แอล ที่มันรุ่นเก่านิดนึงก็เลยพลัง
อ่า
เออ
งานไม่ถึงแบบ burn เยอะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นตอนนี้มันก็อาจจะ
เป็นเครื่องที่ดี
ดีขึ้นแล้วมั้งก็
อ่
ขึ้นอืม
ไม่รู้เหมือนกัน
าตอนนั้นก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแต่งบอย
อืม
ตอนนั้นมันยังไม่มีแมสเลยถ้ามีแมสก็น่าจะดีก็ทรมานอยู่ก็จะผ่านมาได้
อ่า
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเป็นคุณหมอทำหรือว่าเป็นแบบพยาบาลทั่วไปทำครับ
น่าจะพยาบาลทั่วไปทำ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเลเซอร์ขนหลายๆครั้งอาจจะเป็นแค่พยาบาลทำอย่างอิงเคยทำก็เป็นพยาบาลเข้ามาทำเหมือนกันซึ่งเพิ่งมารู้ว่าจริงๆ
อืม
ว่า
แล้วควรจะเป็นคุณหมอที่แบบเชี่ยวชาญจริงๆทำให้
อ๋
อ๋อเห
ใช่ใช่ใคร
อ
รอ
ที่แบบจะไปทำหัตถการอะไรพวกเนี้ยจริงๆแล้วให้ดูดีๆว่าแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญทำให้เราจริงไหม
อ๋อ
ทางที่ดีก็น่าจะเป็นคุณหมอมากกว่า
อันนี้เป็นพยาบาลแต่ว่าเป็นคลินิกชั้นนำเลยนะที่ไป
ใช่ใช่
อืม
ทำอ่ะ
อืม
ดีนะที่เป็นพยาบาลเพราะพี่ไปทำทีนึงอ่ะพยายมทำให้
อืม
อ๋อแล้วเห
เลยนะ
อันนั้นน่ากลัว
รอ
จริงๆแก
อันนั้นน่ากลัวไปหน่อย
ดีนะที่ฉันกลับมาได้ในโลกเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาด้วยเธอบอก
เคยเป็นนักกีฬาอะไรอ่ะ
ก็เธอพูด เนี่ยไปรับไปเรื่อยจนลืมไง ฉันถามไงว่า
ตอนเด็ก ตอนเด็กๆที่ฉันบอกว่าฉันเคยแข่ง
เขาบอกว่าเขาไปโอลิมปิกมาเลยนะเมื่อกี้
เออเธอบอกว่าเธอเป็นนักกีฬานักกีฬาอะไรเล่าสิ
ตอนเด็กๆฉันชอบวิ่งนะ
อ๋อเหรอ
ใช่วิ่งเร็วมาก
จริงเหรอ
หรอ
แบบวิ่งแบบเดี่ยวก็วิ่งตอนเด็กๆอ่ะวิ่งแข่งกีฬาสีอะวิ่ง
อ๋อหล่อนเลิศนะ เออเออ
โอ
ช่ำ
เออ้ ฉ่ำแล้ว
เราวิ่งเร็วแล้วมันต้องใช้ skincare อะไรช่วงนั้นไหมแบบเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดหน้า
อุ้ยตอนเด็กๆไม่รู้เลยอ่ะตอนเด็กก็คือไม่ทากันแดดไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เราโตขึ้นมาแล้วเราใช้ครีมกันแดดด้วยแล้วก็แต่งหน้าแล้วเวลาสมมติหรือเราใช้รองพื้นที่มันมีส่วนผสมของกันแดด
อืม อืม
แล้วเราไปเที่ยวตอนกลางคืนแล้วโดนแฟลชถ่ายมาปุ๊บหน้าเราก็จะแบบ
อืม อ๋อมันจะแบบ มันจะ
สว่างว่าเป็นรอยขาวเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนะตอนเด็กๆอ่ะ
เออมันจะสว่าง อุ้ย
เราก็งงว่าทำไมเราถ่ายรูปเปิดแฟลชแล้วเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ทำไมล่ะมันก็ก็ใช้รองพื้นปกติ
หน้าเราปกติก็ไม่ใช่แบบนี้เปล่า
ไม่ได้ทากันแดดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่เป็นปัญหาที่หลายๆคนที่ทากันแดดเจอ
ใช่แต่ณตอนนี้ก็พยายามแบบว่า test อยู่บ่อยๆแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้วแหละรองพื้น
ไม่มีแล้ว
เออใช่
ที่ทำมาเดี๋ยวนี้เขาก็ test
เออ
อืมอืม
กันก่อน
ถูก
ใช่
อืม
แล้วกันแดดเดี๋ยวนี้ก็ดีมากแล้ว
ใช่
ใช่อย่างที่ชายเมื่อ
ด้วย
Super Glue
ซูเปอร์อะไรนะ
อ๋อ
Super Glue
Super Glue ไทยแล้วคนทักว่าฮัลโหลเลยป่ะ โอเคต้องไปใช้ Super Glue บ้างละ
อ่ะโดยรวม เราต้องมาให้คะแนนกันแล้ว
ค่ะ
เอออิงให้คะแนนซีเรื่องสกิน่แคร์ดีอิงให้กี่คะแนน
ใช เอาจริงๆครบมากเลยนะแล้วก็
มาก
เฮ้ย
ดูแบบมีวิธีการในการเลือกใช้มากๆให้เข้ากับผิวตัวเองอิงขอให้ แปดจุดห้า เต็ม
วายแรงมา ก
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะพี่สไปร์ที่มาแบบให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์เกี่ยวกับ
ยินดีค่ะ
skincare ของตัวเองด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ
ก็เดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานนิดนึงดีกว่า
อ่ะอีวงอีเวนต์ติดตามได้ทั่วไปเลยนะครับ ยังจ้างงานได้ตลอดเพราะว่าทำงานเก่งมากๆสุดๆ
งานเยอะมาก
ดีแล้วแก
ก็ติดตามได้เหมือนกันทาง YouTube Page ไอ จี TikTok ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับด้วยนะ
นะครับนะ
สำหรับรายการนักสืบสกินแคร์
ขอนักสืบสกินแคร์เป็นสำเนียงสไปร์ทบาบาบิ
นักสืบสกินแคร์
อ่า
ไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อย อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องของจริง
ถูกต้อง
เอาจริงๆนะ ไม่มั่นใจ เพราะว่าเวลามารายการแบบนี้ทุกครั้งก็โป๊ะทุกครั้งเลยค่ะ แค่คำแรกปุ๊บก็ทุกคนก็รู้ว่าเป็น <laughs> เป็น <laughs> แต่ก็พยายามจะแบบหลอกให้แบบ เออ แต่เขาไม่เขาน่าจะรู้แน่ๆเลยอะตอบถูก ตอบถูกแน่ๆ เพราะว่าด้วยสำเนียงแล้วเดียวเดียวก็แบบขำอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเสียงเสียงมันก็มีแค่คนเดียวในเมืองไทยอะนึกออกปะ
มีอะไรจะฝากบอกทั้งสองคนไหมคะวันนี้
คือกูไม่มั่นใจ <laughs> ไม่ฝากบอกอะไรเรา <laughs> เจอกันค่ะ